วันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามะเร็งผ่าตัดไปแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากลับมาเป็นซ้ำยกตัวอย่างนะครับ วันนี้มีผู้ป่วยผู้หญิงปรึกษาเข้ามาใหม่นะครับเป็นมะเร็งเต้านมผ่าตัดไปแล้วหาปีที่แล้วบอกว่าเป็นมะเร็งระยะหนึ่งคราวนี้มาด้วยไอเหนื่อยนะครับและไอเรื้อรังแล้วไปฟิล์มเอ็กซเรย์มันเจอน้ำในปอด ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยหลังทำแมมโมแกรมมาไม่เจออะไรเลยนะครับในซีสแกนเราจะเห็นว่าเป็นสีดำๆพวกนี้เป็นน้ำหมดเลยแล้วก็มีเยื่อหุ้มปอดที่หนาขึ้นนะครับมีน้ำซุปปอดส่งผลให้เกิดอาการไอได้ก็เลยเข้ามาปรึกษาพวกนี้เจอได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมะเร็งวัณโรคหรือว่าติดเชื้อแต่ผู้ป่วยไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยฉะนั้นวิธีการสำคัญที่สุดคือเราต้องเอาน้ำออกมาให้ได้เพื่อไปตรวจว่ามันเป็นอะไรนะครับอย่างที่สองเราต้องแก้น้ำนะครับใส่ยาเคลือบปอดสำคัญที่สุดคือต้องได้ชิ้นเนื้อเพื่อที่เอาชิ้นเนื้อตัวนี้ไปดูว่ามันเกิดจากอะไรผู้ป่วยรายนี้ได้รับการผ่าตัดสองกล้องไปเอาน้ำออกนะครับชิ้นเนื้อปรากฏว่าเป็นมะเร็ง ฉะนั้นจะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาต่อผู้ป่วยทุกคนนะครับที่เจอว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าอย่างไรก็ตามแนะนำตัวเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟิล์มเอ็กซเรย์การทำซีทีสแกนนะครับแล้วแต่เป็นมะเร็งระยะไหนเพื่อที่จะป้องกันว่ามันไม่กลับมาเป็นซ้ำนะครับการประมาทคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะผู้นี้เจอเร็วรักษาเร็วโอกาสหายขาดได้สูงมากนะครับ